วมดูภาพยนตร์เป็นไงบ้างครับ
วันนี้มาดูซีรีส์กับทางวิวแล้วก็พี่ๆน้องๆแฟนคลับของผมฮะก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ ที่ยังไม่เคยสัมผัสเลยคือมาดูบรรยากาศแบบว่า outdoor แบบว่าบน rooftop อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็วิวสวยมากๆฮะดีใจครับดีใจฮะ ซีรีส์ก็ดีมากๆเลยฮะ
อย่างตัวซีรีส์อะครับที่เราดูอะครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวซีรีส์ที่ผมดูเหรอฮะมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปินกับกลุ่มแฟนคลับนะฮะก็เป็นเรื่องที่แบบว่าน่ารักมากๆก็คือในเรื่องเนี่ยก็คือศิลปินเนี่ยเขาก็มีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เขา ไปสู่จุดจบชีวิตของเขาแล้วก็แบบว่าศิลปินเขาก็รักของเขาอะเนาะเขาก็จะแบบว่าแล้วเขาก็บังเอิญแบบว่าย้อนเวลากลับไป แล้วเห็นเขาบอกว่าต่อไปเรื่อยๆก็คือทางแฟนคลับของเขาเนี่ยก็จะตามไปช่วยของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยเรื่องราวจะเกิดขึ้นหรือดำเนินการเป็นยังไงผมก็เดี๋ยวผมจะไปดูต่อฮะ
อย่างบรรยากาศอย่างเงี้ยครับเราเคยมาประสบเราเคยมาชมอย่างนี้บ้างไหมครับบรรยากาศ
ครับ บรรยากาศวันนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
ยังไม่เคยมีโอกาสนะฮะส่วนใหญ่ก็เราจะดูกันแต่ในโรงเนาะ ใช่วันนี้ก็แบบรู้สึกอากาศดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศ ครับผมรู้สึกดีใจมากๆฮะ
มันแตกต่างจากในโรงยังไงที่เรา
แตกต่างฮะแตกต่างฮะมันได้บรรยากาศแล้วก็มันแบบว่าเราสามารถจะแบบ ทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่านั่งสบายแบบว่า แบบดูชมวิวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะมันแบบ ให้บรรยากาศแบบย้อนยุคเหมือนกันเพราะว่าแบบดูคล้ายๆแบบ feel แบบหนังกลางแปลงอะไรเงี้ยใช่
วิวกับหนังนี่เราดูอันไหนมากกว่ากัน
ดูหนังครับเพราะว่าซีรีส์เนี่ยเขาแบบละสายตาไม่ได้จริงๆแล้วเขาแบบว่าเล่าเรื่องดำเนินเรื่องเนี่ยได้แบบน่าสนใจมากๆเลยครับผมก็ดูแบบละสายตาไม่ได้จริงๆมีทั้งแบบว่า ซึ้งด้วยน่ารักด้วยมีทั้งตลกด้วยอะไรเงี้ยแบบว่าละสายตาไม่ได้จริงๆ
แล้วอย่างวันนี้มีแฟนคลับมาเยอะเลยมาร่วมดูด้วยครับเป็นไงบ้างครับ
เกรงครับ <laughs> ไม่ได้เกรงแหละฮะก็บอกว่ารู้สึกว่าแบบว่า enjoy ด้วยกันดีฮะ enjoy ดีแล้วก็พอผมดูเสร็จเราก็ได้ขึ้นไปแชร์กับพี่ๆทาง Salmon Podcast อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีเราได้เห็นหลายๆมุมมองด้วยทั้งพี่ๆเขาที่แบบว่าอยู่ทางวัฒนธรรมเกาหลีมาก่อนเงี้ยเราได้แชร์กันในทั้งเรื่องราวของวัฒนธรรมแบบว่าแฟนดอมของไทยแล้วของเกาหลีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าได้ความรู้ดีฮะ ครับ
คาดไหมครับว่าแฟนจะมาเยอะขนาดนี้แฟนคลับ
อะไรนะครับ
คาดหวังไหมครับว่าแฟนคลับจะมาเยอะได้ขนาด
คาดหวังไหมว่าแฟนคลับจะมาเยอะขนาดนี้โห เรียกได้ว่าแบบว่าทุกคนมาเยอะอยู่แล้วฮะ ทุกคนบอกกับผมเสมอว่าไม่ว่าพี่เก้าจะมีงานที่ไหนเนี่ยทุกคนจะมาฮะ ขอบคุณมากๆครับ
อ่ะพี่เก้าเมื่อกี้ตอนดูซีรีส์นี่คือเมื่อกี้บอกว่านึกถึงตัวเองเหมือนกันเนอะเพราะว่าแบบ
นึกถึงตัวเองครับ
ตัวเองก็คือเป็นไอดอลที่เป็นแฟนก็
เป็นไอดอลเลยเหรอ <laughs> ก็เรียกว่าเป็นศิลปินนักแสดงดีกว่าฮะก็มันหลังจากที่ผมได้ดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกมันมีหลายเหตุการณ์มากๆที่มันแบบ
ใช่ไหม
มันลิงก์แล้วก็ผมได้แบบเคยเจอมา ใช่ฮะ
แต่ว่าเราเพิ่งดูอันเนี้ยคือเพิ่งดูครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหม
เพิ่งดูครั้งแรกครับ EP แรกเลย ฮะ
แต่เดี๋ยวต้องกลับไปติดตาม
ครับผม
จนจบเลย
สุดท้ายฝากงานนี้ก่อนครับ
ก็ฝากงานบางกอกชมวิวของวิวด้วยนะฮะก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบว่าดูหนังแบบกลางแปลงกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พร้อมวิวสวยๆอาจจะมากับกลุ่มเพื่อนที่คุณรักหรือว่าอาจจะมากับครอบครัวของคุณก็ได้อยากจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศดีมากๆนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยพากันออกมา หากิจกรรมนอกบ้านทำกันบ้างอะไรเงี้ยฮะฝากด้วยครับ
อ่ะอัปเดตหน่อยค่ะพี่เก้าช่วงนี้ก็สิ้นปีแล้วเนาะปีหน้ามีอะไรให้แฟนๆติดตาม
ปีหน้ามีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามแล้วก็แน่นอนเลยครับมีหนัง มี photobook มีละคร ก็ฝาก photobook ของผมไว้เลยแล้วกันนะฮะก็เพิ่งไปถ่ายมาที่ต่างประเทศนะก็ตอนนี้ก็เปิด pre-order แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ย แบบว่า มีติดไว้คนละเล่ม2เล่มก็ได้ครับผมหรือใครอยากจะมีแบบหลายๆเล่มก็ได้ฮะยินดีมากๆเลยฮะยินดีมากๆเลย
อ๋อ แฟนๆบอกว่าเดี๋ยวซื้อเก้าเล่ม
ได้ครับเพราะว่าพี่ก้องเนี่ยซื้อ9เล่มประเดิมคนแรกเลยฮะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศที่ไปถ่าย
ใช่
photobook
หนาวครับ ช่วงนี้แต่หนาวแบบหนาวไม่มากอากาศกำลังดีฮะแต่ผมแบบมีใส่ขาสั้นไงมีอะไรแบบนี้แบบว่ามันก็หนาวฮะ
มีเปิด spoil ให้แฟนๆได้เห็นภาพใน photobook บ้างยัง
มีครับก็มีรูปบางส่วนนะที่ออกมาแบบว่าเป็นโปรโมทฮะ
อ่า
ใช่
แต่จริงๆแล้วคือมีกี่ทั้งหมดกี่หน้าคะเยอะแค่ไหนคะไปถ่าย
โห อาจจะสัก
300
200อะไรประมาณนี้ได้ฮะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่เยอะนะเยอะมากครับ
ก็เรียกว่าคือแบบว่าเห็นบรรยากาศแล้วก็พี่เก้าได้แบบมีหลายมูดอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็มีทั้งแบบว่า เท่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็คือเราเห็นหมดแล้วใช่ไหมคะ
เห็นอีกก็ได้ครับยินดีฮะ
อันนี้คือ pre-order ไปแล้ว
เปิด pre แล้วครับก็น่าจะปิด ย้ำนะครับว่าปิด pre 31 มกรานะฮะก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามีติดบ้านกันคนละเล่ม2เล่มครับ
อ่าฮะแล้วมีอะไรต่ออีกนะคะเมื่อกี้มีภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
มีภาพยนตร์มี photobook แล้วก็มีละครครับผมละคร
ภาพยนตร์นี้มาเมื่อไหร่
อะไรนะครับ
ภาพยนตร์เมื่อไหร่คะ
ทางภาพยนตร์เนี่ยก็เขาก็บอกว่าทางถามทางทีมผู้จัดแล้วเขาก็บอกว่าเร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้เลยฮะ
เร็วๆนี้คือ
เร็วๆนี้ฮะ
ปีนี้ได้ดูไหม
ปีนี้ก็คงไม่น่าจะทันแล้วฮะใช่ใช่
ไม่ทันแล้ว แต่ว่า
อาจจะเป็นทางต้นปี หรืออะไรเงี้ย
ยังไม่ได้กำหนดวันใช่ไหมคะแต่ว่าก็คือน่าจะได้
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีอะไร
ฝากติดตามด้วยครับถ้ามีอะไรแบบว่ามาอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ
อะไรอีกนะคะ แล้วก็ละคร
แล้วก็ละครก็อยู่ในระหว่างถ่ายทำอยู่ในการพักกองอยู่ก็ถ้ากลับมาถ่ายทำเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะเรื่องสิ้นแสงตะวันนะเล่นคู่กับน้องจีน่าครับก็เป็น ละครแนวสืบสวนสอบสวนโรแมนติกอะไรแบบนี้ ครับ
แล้วพวกแบบผลงานเพลงอะไรเงี้ยพี่เก้า
ผลงานเพลงเหรอครับผลงานเพลง
ยังไงบ้างสิปีหน้ามีแผนไหมคะ
ก็จริงๆอยากมีมากๆอยากมีผลงานเพลงเพิ่มอีกสักซิงเกิล2อะไรเงี้ยแบบว่าแต่แบบ ก็อยู่ในขั้นตอนแบบว่าการหาคนเขียนเพลงคนแต่งเพลงอะไรเงี้ยที่แบบว่าเหมาะกับสไตล์ที่ผมอยากได้จริงๆครับ
อ่า จริงๆคือมีคุยเอาไว้ตั้งใจไว้
มีคุยเอาไว้ฮะมีคุยเอาไว้เขาก็ส่งมาให้เลือกทำนองมาให้เลือกแบบเรื่อยๆเลยครับ
แสดงว่าปีหน้ามีโอกาสแฟนๆได้ฟัง
มีโอกาสครับมีโอกาส
อ่าฮะเป็นแนวไหนคะที่ตั้งใจไว้ที่อยากได้
จริงๆก็อยากได้แบบว่าเป็นแนวแบบเป็นแนวโซลหรือแนวอะไรแบบประมาณเนี้ยเรื่องเล่าเรื่องราวอาจจะเป็นแบบหยิบจับเรื่องราวแบบชีวิตอะไรเงี้ยมาเล่า
แสดงว่าคือแบบว่ามีคนที่แบบส่งเนื้อหรือว่าดนตรีอะไรพวกนี้มาให้ดู
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราก็ไปติดต่อทางเขาแล้วเราก็ขอเขาตลอดอะไรเงี้ยแบบว่าอันไหนน่าสนใจอะไรเงี้ยอันไหนที่พี่ๆเขาทำไว้แล้วแบบว่ายังไม่ได้ออกมาปล่อยของอะไรแบบเนี้ยเราก็อยากขอฟังหน่อยขอฟังหน่อยอะไรเงี้ย
มาแล้ว เราเลือกอยู่ อ่า เต้นไหมเต้นด้วยไหมเต้นด้วยบ้างไหม
โอ้โหผมก็อยากจะเปลี่ยนภาพลักษณ์นะจากเป็นแบบเมนเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็นเมนเต้นบ้างไหม
เป็นแบบว่ายืนเฉยๆบ้างอะไรฮะ
แบบออก step อะไรเงี้ยแฟนๆอาจจะอยากเห็นเนาะ
คงเห็นกันบ่อยแล้วเนาะ <chuckles>
เอาว่าแบบแต่ว่าคือ มีโอกาสมีโอกาสได้ออกเพลง
ครับผมแต่ไม่ถึงขนาดร้องเต้นหรอกครับ
แต่มาแน่อ่ะฮะ
ครับผมมีโอกาสครับ
มีอะไรอีกไหมเอ่ยที่อยากทำปีหน้าหรือว่าแผนปีหน้าของเรา
มีอะไรที่อยากทำนะฮะ ก็โหผมก็ตั้งเป้าหมายแบบว่า activity ของผมไว้แบบเยอะมากๆเลยก็อยากจะไปเรียนเล่นกอล์ฟเรียนอะไรแบบว่าให้แบบว่าออกรอบได้อะไรแบบเนี้ย
เอาทำไมถึงไปเลือกเป็นกอล์ฟคะ
ใช่ฮะ เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าท้าทายดีแล้วผมรู้สึกว่ามันต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้เวลากับมันจริงๆใช่ตอนนี้ก็อยู่เรียน putt เรียน drive เรียนอะไรอย่างเงี้ยเหลือแบบว่าแค่ประสบการณ์ในการแบบเหลือรอบวงสวิงหรืออะไรเงี้ยออกรอบอะไรเงี้ยที่ยังไม่ได้ไปลองจริง
อ่าก็เดี๋ยวปีหน้าก็คือจะมาหุ้นหนึ่งด้วย
ครับ ครับ ฮะ
อ่ะช่วงนี้คือใกล้แบบปีใหม่แล้วอะไรเงี้ยมีแผนไปเที่ยวหรือยังไง
อ๋อแล้วเดี๋ยว
เออ
แล้วมีแบบว่าผลงานพรีเซนเตอร์อีกแบบเยอะมากๆเลยฮะที่ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วแล้วปีหน้าเนี่ยเตรียมวาง
จะ spoil อะไรวันนี้จะ spoil อะไรจะ spoil อะไรได้บ้างเลย พูดมาขนาดนี้แล้วเออ
ก็มีทั้งครีมมีทั้งผลิตภัณฑ์แบบ ดื่มอะไรแบบเนี้ยฮะเอาแค่นี้พอครับ
อ่า ยังไม่ได้ประกาศใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ประกาศฮะยังไม่ได้ประกาศ
แต่ว่ามีแน่นๆแน่นอน
แต่หลายคนคงทราบแล้วล่ะฮะครับผม
ให้แฟนๆรอเลย ปีใหม่เราแบบมีวางแผนไปเที่ยวหรือพักผ่อนอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
มีวางแผนพักผ่อนนะฮะก็มีฮะ ทำความสะอาดอยู่บ้านครับเพราะช่วงที่ผ่านมาคือเดินทางแบบ เยอะมากๆเลยไม่มีเวลาให้กับตัวเองไม่มีแบบเวลาพักผ่อนที่จะแบบว่า จัดเตรียมเก็บของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่
แสดงว่าไม่ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนอยู่บ้าน
คิดว่าปีนี้คงไม่ฮะ ใช่อาจจะแบบว่านอนดูหนังนอนดูซีรีส์หรืออะไรเงี้ย
แฟนๆอาจจะรอเขาดาวน์อยู่ด้วยหรือเปล่า
จริงๆอยากมากเลยฮะอยากแบบอยากมีโอกาสสักครั้งในการแบบว่าได้เขาน์ดาวน์กับทุกคนฮะแต่
ไลฟ์มาไลฟ์มาแฟนๆอาจจะรอไลฟ์เขาดาวน์ข้ามปีหรือเปล่า
ไลฟ์หรอ หลายๆคนอาจจะยุ่งกับกิจกรรมส่วนตัวตัวเองมั้ง เอาไม่เลยเหรอ
เออแฟนอาจจะรอหรือเปล่าลองดูไหมลองดูไหม
ครับผม ฮะ วิวห้องผมไม่ค่อยสวยนะไลฟ์อาจจะไม่เห็นพลุอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อาจจะไลฟ์ไปแล้วก็คือเก็บห้องไปอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ครับผม
อ่ะอ่ะงั้นจะฝากให้แฟนๆรอติดตามอ๋อแล้วก็อวยพรคริสต์มาสปีใหม่ให้แฟนๆหน่อยละกัน
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากผลงานของผมกิจกรรมของผมปีหน้าไว้ด้วยนะรับรองว่ายาวเหยียดถึงสิ้นปีแน่นอนแล้วบอกว่าเลยก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่ต่อสู้กับผมมาอย่างเหน็ดเหนื่อยภายในปีนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงท้ายปีเลยหนักมากจริงๆครับไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเงี้ยบางทีแทบทุกวันบางทีแบบว่า 2-3 วัน 4 วันติดอะไรเงี้ยก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆทุกคนเก่งมากๆแล้วก็ทุกคนน่ารักกับผมมากๆเลยฮะ ก็ อยากจะอวยพรทุกคนนะฮะอยากที่ฟังอยู่ก็อยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับปีหน้ามีความสุขมีความเจริญมากๆสิ่งใดที่แบบว่าไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ครับ แล้วมาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันครับ ครับ
โอเค ได้แล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมากครับ